สวัสดีครับผมพบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube พระใหม่น่าเก็บนะครับผม วันนี้ผมขอนำเสนอนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับออกวัดตะโกนะครับรุ่นรวย99นะครับ เราใกล้จะได้เช่าบูชากันแล้วนะครับตอนนี้วัดเปิดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่เช่าบูชารอวันวัดประกาศเช่าบูชานะครับอันนี้ ถ่ายจากเหรียญจริงนะครับเป็นเหรียญเงินนะครับลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับผม ดูแล้วสวยมากเลยนะครับเงินของ หลวงพ่อรวยนี่เป็นเหรียญเงินที่สว่างนะครับดูแล้วจะสว่างมาก แล้วก็ลงยาสีแดงนะครับหน้ากากทองคำนะครับสวยครับ เหรียญนี้แพงนะครับเหรียญนี้ ก็เหรียญต่อมานะครับก็เป็นเหรียญเงินเหมือนกันนะครับเหรียญเงิน ลงยาฟ้านะครับหน้ากากทองคำนะครับ ขอบแดงนะครับก็ สวย อีกแบบนะครับสวยคนละอย่างนะครับ ก็สีแดงจะเข้มขลังนะครับสีฟ้าจะดูสบายตาหน่อยนะครับ ก็หน้ากากทองคำมี2สีนะครับ ก็ เป็นตัวอย่างนะครับก็นี่ครับอันนี้เป็นเหรียญเงินนะครับเหรียญเงิน ลงยาน้ำเงินนะครับลงยาจีวรนะครับ อันนี้มี4สีนะครับมีสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับแต่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม เหรียญเงินนะครับอันนี้ มี4สี ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างไปนะครับไม่ได้เอามาให้ดูหมดนะครับส่วนเหรียญต่อไปนะครับเป็น เนื้อเงินลงยาเขียวนะครับก็สวย สวยไม่แพ้กันนะครับ สีเขียวลงยาสีเขียวมรกตนะครับลงยาจีวรนะครับ ก็ของหลวงพ่อรวยรุ่นรวย99นะครับผมก็ เหรียญต่อไปนะครับจะเป็นเนื้อล่างๆแล้วนะครับก็อันนี้เป็น เนื้อชุบนะครับ ชุบเงินพ่นทรายนะครับผม เหรียญนี้ก็ สวยครับออกสว่างหน่อยนะครับชุบเงินพ่นทรายนะครับ ก็ เป็นเริ่มเป็นเนื้อล่างๆแล้วนะครับก็ สวยเหมือนกันครับต่อไปครับเป็นเหรียญ 3K นะครับผมเหรียญ 3K นี่สวยมากๆเลยนะครับ เหรียญ 3K เนี่ยตรงข้างบนเนี่ยถ้าเป็นเหรียญไอ้ แจกทานจะเป็นสีขาวนะครับแต่เหรียญ เช่าบูชาจะเป็นสีเหลืองนะครับผม เหรียญสำหรับเหรียญ 3K นะ ต่อไปนะครับ ก็เป็นเหรียญ ชุบทองพ่นทรายนะครับ ชุบทองด้านพ่นทรายนะครับผม สีนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยไม่แพ้กับด้านชุบเงินเลยนะครับสวยมากๆครับเหรียญนี้ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างไป ก่อนนะครับผม ก็ถ่ายจากเหรียญจริงนะ อันนี้ต่อไปนะครับเป็นเหรียญทองแดงมันปูนะครับผม เหรียญทองแดงมันปู ทองแดงรู้สึกว่าจะมี ทองแดงลมดำนะครับกับทองแดงมันปูนะครับสองอย่างนะครับแต่เป็นเหรียญทองแดงเหมือนกันนะครับ ก็สวยเข้มขลังครับ อันนี้แต่อันนี้เป็นทองแดงมันปูครับอันนี้ดู ด้านหลังนะครับ เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันหมด ว่าเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของทองแดงมันปูนะครับ เหรียญนี้ ก็สวยพอสมควรนะครับ ส่วนเลทนะครับผมเลทก็ ผมเอามาให้ดูแค่ ตัวอย่างอย่างเดียวนะครับ เป็นเลทข้อมือนะครับ4 บาทลงยาฟ้านะครับ ก็ไม่ได้เอามาเยอะนะครับ เลทเพราะว่า มันหลายรายการเหมือนกันนะครับ ก็ ดูไปคร่าวๆกันนะครับ ก็เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดเช่าบูชานะครับ ตอนนี้ให้ดูเป็น แนวทางเฉยๆนะครับ ว่าสวยไหมหรือจะเลือกแบบไหนนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ ขอให้เพื่อนๆนะครับ กด ติดตามนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ผมนะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม